สวัสดีครับ วันนี้หมอจะมาแนะนำวิธีการใส่ถอดและการดูแลอุปกรณ์ช่วยพยุงช่องคลอดนี้นะครับ เราจะใส่เพื่อพยุงไม่ให้ช่องคลอด หรือว่ากระบังลมหย่อนออกมานะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นซิลิโคนทางการแพทย์ นุ่มๆอย่างนี้นะครับ ใส่แล้วไม่เจ็บ ไม่อึดอัด ไม่ปวดท้อง สิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนที่จะใส่อุปกรณ์นะครับหนึ่ง อุปกรณ์ที่ล้างสะอาดแล้วซับให้แห้งแล้ว สอง เจลหล่อลื่น จากนั้นล้างมือให้สะอาด จัดท่าที่เราสะดวก เราก็เริ่มใส่ได้เลยครับ อุปกรณ์นี้สามารถใส่ในท่าที่เราถนัดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านอน ตั้งขา ท่านั่งยองๆ ท่ายืน แล้วแต่สะดวกเลยครับ วิธีการใส่ยากเลยนะครับ มีแค่สามขั้นตอนครับ หนึ่ง บีบ สอง แหวก สาม สอด บีบ แหวก สอด บีบ แหวก สอด บีบ แหวก สอด เมื่ออุปกรณ์นี้อยู่ในช่องคลอดแล้วเราต้องการที่จะถอดนะครับ ก็มีวิธีถอดง่ายๆครับ หนึ่ง เกี่ยว สอง เบ่ง สาม ดึง เกี่ยว เบ่ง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  ดึง เมื่อเราถอดอุปกรณ์นี้ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะล้างด้วยน้ำสบู่ ซับให้แห้ง และเก็บไว้ในที่มิดชิด แล้วพอถึงวันรุ่งขึ้นเราก็หยิบมาใส่ต่อได้เลยครับต่อไปเราลองไปฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันครับ
เป็นมดลูกหย่อนใส่มาแล้วห้าปีค่ะ ใส่แล้วดีไม่มีปัญหาค่ะ
ก็ใส่แล้ว เดินได้สะดวกสบายไอ้ลูก มดลูกมันไม่ออกมา แล้วไม่น่ากลัวและข้างในก็ไม่เจ็บด้วยไม่ปวดไม่แสบอะไรทั้งนั้นเลย ใส่แล้วสบาย
ดีนะคะ เคยใช้ประจำวันแล้วใช้ดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เจ็บไม่อะไรค่ะ
ใส่อุปกรณ์ไม่น่ากลัวนะคะ ฉันก็ใส่อยู่
แล้วสะดวกค่ะ เดินสบาย ไม่ ไม่รำคาญ
เห็นไหมครับว่าอุปกรณ์ช่วยพยุงช่องคลอดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย ทบทวนอีกครั้งนะครับ บีบ แหวก สอด เกี่ยว เบ่ง ดึง ง่ายๆครับ ถ้ามีปัญหาหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้อยู่ สามารถปรึกษาแพทย์ที่ดูแลได้ทันทีเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ